ขอบคุณร้านทีทีแบตเตอรี่อำเภอฝาง ค่อยๆ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวไปแคปน้องพียืนไปทางพุ้น หันหน้า ว้าอร่อยไหมแพนเค้ก
อร่อย
อร่อยครับเนาะขอบคุณลุง ป้าป้าด้วยนะครับนี่สนับสนุนแพนเค้กให้ ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นยังเหลืออีกอันหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งนี่เอาไปตีแรกนะครับเพราะว่ามันเสียละตัวนี้ผมก็ เอาแบบตรงนี้ มาเปลี่ยนให้นะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกคนที่ว่า ดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนเช้านะครับเวลา 7 นาฬิกานะครับ จริงๆนี้จะพาลูกชายไปดอยกาดผีนะครับ แล้วก็นำเอาแบตเตอรี่มือสอง ไปให้ทางเจ้าหน้าที่เอาไว้ ชาร์จ กับแผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าแบตเก่าเสียไปแล้วนะครับทำให้เวลาชาร์จอุปกรณ์เครื่องใช้บาง อย่างเป็นพวกไฟฉายพวก มือถือเวลาติดต่อกันจะลำบากเพราะว่า ดอยกาดผีตรงที่เป็นซุ้ม จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับเราก็เลยต้องหาแบตและโซลาร์เซลล์ไปให้เจ้าที่นะครับ งบที่มีก็อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่า มันต้องแยกไปหลายส่วนเนาะก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยกันนะครับผม ลูกชายก็จะพาไปดูทะเลหมอกด้วยนะครับเพราะว่าน้องพียังไม่เคย ไปดูทะเลหมอกตอนเช้านะครับก็เลยพาลูกชายไปด้วยนะครับ ก็ติดตามดูกิจกรรมเรานะฮะเพราะว่าตื่นกันตั้งแต่ตี 5แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมาทางเส้นทางของ ตำบลท่าตอนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเห็นทะเลหมอกตอนเช้านะครับ ไฟก็เริ่มสลัวๆนะ ประมาณ6 โมงกว่าจะ7 โมงนะครับ เพราะว่าเพื่อจะไปถึงที่นู่นก็เกือบประมาณ8 โมงใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ จาก อำเภอแม่อายไปที่ดอยกาดผีนะครับ มาติดตามดูกันนะครับ ถึงแล้ว ดอยกาดผี กางเต็นท์นอนเลย นี่เลย เยอะ ตอนนี้ก็พาน้องพีมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
ไปดูทะเลหมอกกัน นะน้องพีอยากดูทะเลหมอกไป พาชมทะเลหมอก นี่เห็นไหม ไปเดินกันปะ นี่มีรถมากางเต็นท์รถเก๋งยังขึ้นได้นะฮะ แต่ไม่ค่อยแนะนำ มันค่อนข้างลำบาก ก็ค่อยนะลูก มันลื่น มันลื่นนะปูนทะเลหมอกอยู่ไกลๆนี่ ไป อึ๊บ ระวังนะมันลื่น เฮ้ ค่อยๆ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวไปแคปน้องพียืนไปทางพุ้นหันหน้า นี่สวย สวยก็ ใจยัง เห็นยังทะเลหมอกวะ เห็นยัง เห็นยังปุ้นกันปุ้นกัน เห็นกัน เดี๋ยวไปพอหนึ่งสอง
ป๊าป๊านี่เริ่มจะพวกแล้ว
น่ะเริ่มจะพวกแล้วไงมันนานอยู่นานนะ
ป๊าป๊าครับ
ครับ นะช่วยป้ากัน ดึงนี่ออกมา ดึงนี่ออกมา เนี่ย ดึงออกมาเนี่ยวางอ่ะอีกสองอัน เออ นี่ โอ้ วางเลย
เออเอา
อืม อืม เอาหมอนเลย เดี๋ยวป้าปู่ที่นอน อืม
ที่ไหน
นี่ไง อืม นี่อ่ะ อย่าง ดึงนี่ไป ดึงนี่ซื่อๆเนี่ยดึงไปนี่เอาหูไม่ต้อง นั่นแหละ
โทรศัพท์อยู่ไหน
แล้วครับในตะกร้าหยิบวางให้ มันปิดตัวนี้ก่อน เอาผ้าห่มด้วยเนาะผ้าห่มด้วย โทรศัพท์ นี่จะถ่ายรูปกันแล้วแต่
แต่คืนบ่ขึ้นมานอนนี่ครับ
อ๋อขึ้นมานอนบ่อยแล้วก็ตัวน้อยแบบสบายครับ เวลาแล้วขึ้นมานอน ผมมาคนเดียวแล้วลูกบ่าวสบายต้อง ลงกลางคืนครับ ไม่ไอ้ไม่ได้ ให้เขาอยู่เชียงไฮ้ครับ
ผมอยู่ไม่จัน
อ๋อใกล้ๆเนี่ย สวัสดีครับลุงยังสวัสดีครับคนที่เหมือนเดิม เดี๋ยวป้าเอาผ้าห่มให้
เดี๋ยวพี่ขอนี่ก่อนครับ
ฮะ
ขอนี่
ถอดนี่ก่อนก็ได้มันร้อนแล้วเนาะ นี่มันหนาวเลยอยู่นี่มันร้อนแล้ว นี่ อ้าว
สบายครับ
ครับ นี่ ห่มผ้าเลย นอนนี่หนึ่งคืนบ่ จะนอนก่อน
นอนอ่ะ
<laughs> นอนเนี่ย
นอนนอน
นอน <coughs> นอนบัดได้ครับผมได้เตรียมอย่างมาเยอะ
นอนมานอน
มานอน
ต้องนอน
เดี๋ยวป้าไปนอนโป่งน้ำร้อนอยู่คืนเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนโป่งน้ำร้อนฝางครับเจ้ามูอยู่ครับ ก็เลยอันนี้ฮะ <laughs> ม่วนอยู่นะครับโป่งน้ำร้อนฝาง
ป๊าป๊าชั้นสองมันอุ๊กกะ
ครับมันโอ๊กมันมีศาลาแปดเหลี่ยมด้านบนไง
แปดเหลี่ยมเนี่ย
ครับ
อันนี้มีศาลาก่อน
มีกะ
ชื่ออะไรอ่ะ
นั่นเนาะศาลาน้อยน่ะ ศาลาที่เป็นคาน่ะ นั่นใครโทรหาลูกอ่ะ ไอ้จ๋าโทรหาอ่ะ
นะ
นั่น ถึงแล้วครับน้องบอกน้องพีถึงแล้วครับอีกไง
ถึงแล้ว
สวยก็สวยไง
สวย
มาค่อยเห็นเลยทะเลหมอกเนี่ยลูก ระวังลื่นตกนะลูก เดี๋ยวกิ้งลงดอยวุ่นเนอะ มันสูงมากนะป้าบดลงไปเอาเนอะ มาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวอย่าโดนแมงโดนอย่างครบนะ อ่ะเดี๋ยวตัวขี้แพ้เหีย ป้าว่ายาม่วงให้ตัวลืมเลยเดี๋ยว อร่อยไหมแพนเค้ก
อร่อย
อร่อยครับเนาะขอบคุณลุง ป้าป้าด้วยนะครับนี่สนับสนุนแพนเค้กให้ นะเดี๋ยวป้าเอาแบตไปให้เปิ่นก่อนเนอะ น้องพี่อยู่นี่รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ไหนอ่ะ
ตรงนี้ครับแน่ เดี๋ยวเราเอาแบตมาบริจาคให้เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับคราวแล้วที่ว่า แบตของเจ้าที่เสื่อมเนาะมันจะมี แบตที่อยู่ตู้ป้อมยามนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมตัวนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากป๋าเต้นะครับ ร้านทีที ร้านทีทีหมด ทีทีแบตเตอรี่นะครับนี่นะครับ ขอขอบคุณป๋าเต้ร้านทีทีแบตเตอรี่อำเภอฝางด้วยนะฮะ อนุเคราะห์แบตเตอรี่มาให้เจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาทีมงานบิ๊กไบค์ขึ้นมานะฮะ ครับอันนี้โอ้ไอ้บัตรอยู่ก่ะ ครับ สวัสดีครับไอ้บัตรครับ ฮัลโหลสวัสดีครับไอ้บัตร
ครับผม
ครับ พอดีผมเอาแบตเตอรี่นี่ขึ้นมา
ครับได้ยินครับได้ยิน
ครับแต่ว่าอัน มันจะต้องมีอันเก่าที่เสื่อมเอาไปตีแหลกเขาอ่ะผมหันมีหันแบตหนึ่งติดกีบใจแหมแบตหนึ่งมาได้ใจ ไอตัวมาได้ใจผมคิดว่าน่าจะเสื่อมแล้วเนาะ
อ๋อ ครับครับ
ครับถ้าเสื่อมนี่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้เอาไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไอตัวเสื่อมหันเอาไปให้เขาเหียอีกครับ
ครับครับ
ครับได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับได้
ครับแต่ตัวไม้นี่มันจะเป็นแบตน้อยของ <coughs> รถเก๋ง <coughs> นะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าวันหน้ามีแบตใหญ่ขึ้นมาได้ก็ จะเอามาให้ผมนะครับ
ครับครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวผมวันมอบให้ลุงน้องนี่เลยนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมครับผมครับพี่
เดี๋ยวถ่ายภาพเตอร์ก็ได้เดี๋ยวผมจะได้แจ้งเจ้านาย
อ๋อได้ครับได้ครับ
ครับ
ครับ
ผู้ใจบุญมาเปลี่ยน
นะครับโอเค เดี๋ยวเอาไว้ติดรถให้ก็ได้ครับ ไว้ใกล้ๆรถให้ก็ได้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นยังเหลืออีกอันหนึ่ง แต่อีกอันหนึ่งนี่เอาไปตีแรกนะครับเพราะว่ามันเสียละตัวนี้ผมก็ เอาแบบตรงนี้ มาเปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าเจ้าที่ตรงนี้เขา ใช้แผงโซลาร์เซลล์แต่มันก็ เริ่มชำรุดละนะครับ <coughs> สวัสดีครับผม ถึงยังไม่ได้กินข้าวเจ้าเลยก่ะ อ๋อครับผมนี่เอาอันนี้มามอบให้ครับ เดี๋ยว ระวังลื่นตกนะลูก เดี๋ยวกิ้งลงดอยวุ่นเนอะ มันสูงมากนะป้าบัดลงไปเอาเนอะ มาขึ้นมาก่อนเดี๋ยวอย่าโดนแมงโดนอย่างครบนะ อ่ะเดี๋ยวตัวขี้แพ้ไง ป้าว่ายาม่วงให้ตัวลืมเลยเดี๋ยว ไปยัง ไปยังลงไปยัง
ไปแล้ว
ฮะ
ปิดไปแล้ว
จะปิ๊กล่ะ
ปิดแล้ว
ปิ๊กแล้วไปไหน ไปเซเว่นไง
ไปเซเว่นตาโตน
โอ้โหเซเว่นแต่เรากี้ก็ไปเซเว่นมาเนี่ยฮะ อ่ะบายบายท่านผู้ชมก่อน บายบาย